สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วาสนา Channel มาแล้ว วันนี้ก็จะมาพาท่านผู้ชมดูอาหารที่ที่มาประจำวัน อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ เห็นอาหารที่เมนูใหญ่ๆอร่อยอร่อยมากมาย เพราะว่าวาสนาเองไม่ทานเนื้อนะคะ ไม่ทานเนื้อหมูเนื้อวัวเลย ก็เมนูที่มาก็จะเป็น เป็น เป็นไก่วันนี้วันนี้เอาเป็นว่าเนื้อหมูน่ะนานนานๆทีถึงจะจะทานทีหนึ่งนะคะ คือ ง่ายๆว่า ปีหนึ่งจะมีครั้งสองครั้ง วันนี้ก็เลยลองลอง ลองสั่งข้าวหมูแดงมา อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆอร่อยมากเลยนะคะ คือเมนูที่นี่จะหลากหลาย เมนูที่นี่จะหลากหลายมีทุกอย่างนะคะอิจฉาคนที่กินสเต็กหรืออะไรอาหารที่เมนูเลิศรสมากๆเลย เพราะที่นี่ทำอาหารอร่อยนะคะเพื่อนๆ เรามาดูอาหารวันนี้กันว่าวาสนารับอาหารอะไรสำหรับวันนี้เช้าเที่ยงเย็นนะคะ ไปดูกันค่ะเพื่อนๆ อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของวาสนาก็ ไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าเช้าปกติแล้วก็ไม่ทานนะคะ คือทางโรงแรมจะมีเมนูที่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ เมนูนี่มีแต่ดีๆทั้งนั้น แต่ว่าเราก็ไม่ได้ คิดว่าเมื่อมีของที่ เราจ่ายมาแล้วกับทางโรงแรมแล้วเราจะต้องกิน คือไม่เอานะคะ เอาที่เคยเป็นเคยอยู่ตามที่เราอยู่ที่บ้านเรานะคะ ก็มีผลไม้รวม นะคะ ผลไม้รวมแล้วก็มีโอวัลติน เพราะว่าสนาไม่ดื่มกาแฟ นะคะ แล้วก็มีนมมีน้ำส้มค่ะ อย่างนี้ทุกวันประจำเลยค่ะอาหาร อาหารเที่ยงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้อาหารเที่ยงก็ คือข้าวหมูแดงนะคะ มีไข่ต้มมาด้วย แล้วก็มีอาหารอาหารว่างก็คือแตงโมนะคะ น้ำจิ้มข้าวหมูแดง แล้วก็น้ำส้มอร่อยๆนะคะ คืออาหารจะมีหลายหลากหลากเมนูมากด้วยที่วาสนาเองไม่ได้ทานเนื้อนะคะ ก็ ไม่ไม่ได้สั่งอาหารอะไรมากมาย ก็คือเอาที่ตัวเองถนัดแล้วก็เอาไม่เยอะนะคะ แค่นี้ก็พอเพียงแล้วค่ะนะคะ อาหารเย็นมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็มีสลัดผักนะคะ ผักรวม มีขนมปังทอดกระเทียม แล้วก็น้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดที่นี่อร่อยมากค่ะ ยอมรับเลยนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ของหวานก็มีแตงโม แล้วก็มีน้ำส้มมาให้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็อาหารที่นี่อร่อยมากเลย แต่วาสนาเลือกที่จะกินสลัดตอนเย็น เพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ที่บ้านก็ไม่ทานข้าวเย็นอยู่แล้วนะคะ ก็มาที่นี่ก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมเช้าเที่ยงเย็นนะคะ